สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสิเรียมพุทธารามบ้านสังกันตำบลสำโรงพลันอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาดูบรรยากาศของบุญกฐินวัดสิเรียมกันนะครับ ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีถวายผ้ากฐินประทานนะครับ โดยสมเด็จพระสังฆราชประทานให้แก่สำนักงานส่งเสริมการศึกษา ขออภัยนะครับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษนะครับทอดถวายณ วัดสิเรียมพุทธารามในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นบุญใหญ่อันหามิได้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมสาธุ นี่นะครับบรรยากาศภายใน บุญกฐินนะครับ กฐินประทานนะครับของ วัดสิเรียมพุทธาราม สำหรับวัดสิเรียมพุทธารามก็อยู่ที่บ้านสังกันตำบลสำโรงพลันอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่นี่มีศาลปู่ตาหลักหินโบราณร้อยปีนะครับ นี่แหละครับหลักหินโบราณร้อยปีก็จะอยู่ตรงนี้นี่เขาของโบราณนะครับ เดี๋ยวมาดูหลักหินโบราณนะครับนี่ครับ ตรงนั้นนะครับหลักหินโบราณนะครับ มืดๆหน่อยนะครับนี่ครับ เป็นหลักหินโบราณนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดสิเรียมพุทธารามนะครับซึ่งจะเตรียมงานบุญกฐินนะครับ เป็น กฐินนะครับเป็นพิธีถวายผ้า กฐินประทานนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณด้านหน้าของวัดนะครับ นี่ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัด สิเรียมพุทธารามครับ ประดับประดาด้วยได้สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือวัดสิเรียมพุทธารามนะครับซึ่งจะมีงาน บุญกฐินนะครับต้องบอกว่า งานยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับพิธีถวายผ้า พระกฐินประทานโดยสมเด็จพระสังฆราชทีเดียวนะครับ ประทานให้แก่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดศรีสะเกษนะครับทอดถวายณวัด สิเรียมพุทธารามครับนี่ครับประดับประดา ทางเข้าได้อย่างสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยขบวนแห่ก็จะมานะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะรายงานบรรยากาศให้ทุกท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ